อืมแล้วแต่ดวง
อ่าแล้วแต่ดวงวาสนา
ลองเบิ่งว่าสิอัน
เจ้าอาวาสวัดบางกุ้ง
สบายดีเนาะพี่น้องมาพบพ้อกับสุวินคือเก่าเนาะมื้อนี้ก็สิพาทุกคนมาไหว้พระขอพรเนาะขอโชคขอลาภให้พี่ๆน้องๆได้โชคได้ลาภกันเนาะทุกคนก็เดี๋ยวก็จะถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่งกันเนาะไปนำกันเลยเด้อ บรรยากาศรอบๆก็จะประมาณนี้เนาะแต่ว่ายินเขาเจ้าว่าเข้าไปข้างในเขาเจ้าจะบ่ให้ถ่ายวิดีโอแล้วเด้อเป็นจั่งใดล่ะจั่งสิแบบ จะลงรายละเอียดให้เบิ่ง ตอนนี้ก็มาไหว้พระขอพรเนาะขอโชคขอลาภนำกัน คนก็จะหลายประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ คนก็หลายเติบแล้วก็จะเรียงแถวประมาณนี้เลยเนาะทุกคน เบิ่งกัน แล้วแต่ใจศรัทธาเนาะ แล้วแต่ใจรักใจศรัทธามาขอโชคขอลาภนำกันเนาะทุกคน คนหลายแรงแบบว่าต่อแถวยาวเลย ต่อแถวยาว
ข้าวต้มมัดหยิบทานได้นะจ๊ะข้าวต้มมัดหลวงพ่อ
ตอนนี้ก็ดึกแล้วเนาะ ตอนนี้ก็ประมาณสองทุ่มสามทุ่มสามทุ่มกว่า ไปนำกันเด้อทุกคน คนหลายเติบ เรียงแถวกัน อันนี้ก็จะเป็นช้าง
แล้วแต่ดวงนะ
อืมแล้วแต่ดวง
อ่าแล้วแต่ดวงวาสนา
ลองเบิ่ง ว่าสิอัน
เจ้าอาวาสวัดบางกุ้งพระครูวินัยทร
เออ นี่
เท่าใด
องค์อาจ
นี่ผมอยู่ตรงนี้เองรู้จักลงน้ำไม่เจี๊ยบไหม
ไม่ผมไม่ใช่คนที่นี่
อ๋อ
ผมอยู่จากวัดภูมิรินทร์กุดีทอง
อ๋อผมอยู่หลังวัดนี้
นะ
คือมา
แบบไหนอ่ะ
เอาถ่ายรูปกันแม่เอาถ่ายรูปกันแม่ถ่ายรูปกันแม่อ่าสอง
อืม สามอืม ได้ละถ่ายรูปได้แล้ว วันนี้มาทำบุญ
อ้าวทำไมมันมีไฟต่อ
มาทำบุญนะคะ
เออ นา นาถ่ายวิดีโอ นายถ่ายวิดีโอ
อะไรอ่ะ นั่นคืออะไร
ไหนลูก
น่ะ
สาม
ทำไมไม่มีคน
ไปนำกันเด้อทุกคนเด้อ
ขี่เลย
คนหลายเติบเด้อทุกคน คนหลายแรงแบบว่าต่อแถวยาวเลย ต่อแถวยาว มีแต่พี่แต่น้องมาขอโชคขอลาภกัน อันนี้คือสมัยก่อนเด้อ ยินเขาเจ้าว่าสมัยก่อนเขาเจ้าแบบเกิดสงครามนี่แล้วก็รบกันแบบตีกันเนาะ เดี๋ยวนี้เขาก็เฮ็ดเป็นรูปปั้นมาแบบให้คนรุ่นหลังได้เบิ่งกันเนาะ
นะเบิร์ดเลยเหรอ ไปไปอัมพวาไปตลาดอัมไปตลาดน้ำอัมพวา
ไปไปไป
ไปไปกินข้าวอยู่ปุ่นเนาะ
แม่นแม่น
อ่ะขอกินสิลูก
คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก็แล้วกันเนาะทุกคนเนาะ เจอกันคลิปใหม่เด้อ ขอให้ทุกคนที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้ตั้งแต่ต้นจนจบก็ขอให้แบบอยู่ดีมีแรง สุขภาพร่างกายแข็งแรง ถ้ามักวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลก์ กดแชร์ แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆอีกเด้อทุกคน สบายดี